เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend 7965 กันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่าเอาตัวรอดไปจากตำรวจแบลลี่อีกเช่นเดิมนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้ เราจะมาอยู่ในน้ำนะฮะแล้วก็แบลลี่เหมือนถือไม้อะไรบางอย่างด้วยนะครับเนี่ยโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ ขอไปเริ่มเล่นกันเลย โอเค ซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็ทำการได้เข้ามาแล้วนะโอ้ยรีเสียงหน่อย ไม่ต้องรีหรอกคงจะได้ยินอยู่นะฮะ ซึ่งคลิปนี้เราอยู่คนเดียวนะฮะเพื่อนไม่ได้มานะฮะโอเค ไปครับเข้าข้างในกันเลย อึ๊บอึ๊บโอเคหุยตกใจหมดนึกว่าใครนะฮะแหม่เฮ้ยโดดไปชึบ โอ้อันนี้รู้สึกเหมือนว่าจะมีเป็น แก้วคริสตัลหรือน่าจะเป็นหิมะอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชมใครรู้เราคอมเมนต์มาผมได้นะฮะโอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะมีเป็น angel เป็นเบลลี่ อะไรอ่ะเป็นเบลลี่ robot นะฮะเป็น angel เนาะโอเค โอเคเรามาทางนี้กันดีกว่า ชึบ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  โดดไปโอเค เข้าท่อกันครับลงมาวู้ฮู้เฮ้ย โอเคเรามาวิ่งแล้วเขาบอกว่าระวังพื้นลื่นด้วยนะฮะโอเคน่าจะใช่แหละโอเคมาอุ้ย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 นี่นี่นี่เอาไว้ทัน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 ผมสิครับเอาไว้ทันผมสิครับจังหวะนี้ครับโอ้ยมี snowman ด้วยครับท่านผู้ชม ชึบและโดดไป อุ้ยโอเค รอดมาได้แล้วเอาละเรามาทำการกระโดดตรงแผ่นไม้นี่กันหุย นี่ถ้าแผ่นไม้นี่เขาบอกว่า วางไม่ดีนี่คือร่วงลงไปได้เลยนะฮะเนี่ยโอเคครับเราทำการเข้ามาเลย โอเควู้ฮู้ อุ้ยเราล่วงลงมาแล้ว อุ้ย ห้องน้ำนี่พื้นก็มีเหมือนกันนะเนี่ยพื้นเปียกๆโอเค โอเคเปิดให้หมดนะครับ ลงล่างกันชึบ ชึบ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  ลงไปนะครับตอนนี้ทำการขุดนะครับขุดขุดต้นต้นขุดต้นขุดต้นขุดนะครับโอเค ไปครับอุ้ยอะไรครับเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำนะครับ โอเค กระโดดไปชึบ ชึบโอเค กระโดดไปครับบนโขดหินตอนนี้ ทำการกระโดดไปเลยชึบชึบ ชึบ ชึบนี่เรียบร้อย เรามาทำการเข้ามาข้างในกันเลยมีเสียงอีกแล้ว โอเค โดดไปเลยโดดไปเลย เราเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยระวังลูกสีแดงระวังลูกสีแดง โอเค อุ้ยกิ้งไปนู่นแล้วนะฮะตอนนี้ ไปครับวิ่งครับวิ่ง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 เฮ้ยชี ยบเฉียบเฉียบไปเฉียบเฉียบเฉียบไม่ใช่ผมไม่ใช่ปิมคุง โอเค ไปครับมาครับ จังหวะนี้ เราจะต้องหุยเฮ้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 ยผมตกใจหมดผมตกใจหมดโอ้โหกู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 มันนี่เลย มันนี่สิโอเคทำการกระโดดไปชิปเรียบร้อยรอด โอเคไปครับท่านผู้ชมหุย บันไดห่างอยู่เหมือนกันนะ นี่ถ้าแบบว่าโดดไม่ดีคือร่วงเลยไปทางไหนอะทางนี้เปล่า เหมือนไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไปอีกชั้นหนึ่ง ไปอีกนะครับโดดต่อไป นี่ผ่านมาแล้วโอเค ไปกันครับ เราทำการขึ้นไปข้างบนเลย ไต่ขึ้นไปครับแนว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 ทุย โอเคแล้วก็ทำการขึ้นมาข้างบนเลยชวบนี่ หุย อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห คือเหมือนจะเป็นโรงงานนะฮะตอนนี้เราทำการกดเลยดื่มพลังนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้แล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปนะตอนนี้โอเคเราโอ้ยเราบักโอ้เกือบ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 อยู่นะเกือบอยู่นะเกือบอยู่นะเกือบอยู่นะตะกี้โอเคท่านผู้ชมครับเราต้องรีบไปแล้วนะฮะตอนนี้โอเคเฮ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นที่วางหรือว่าชั้นวางอะไรบางอย่างไม่แน่ใจนะครับทำการเฮ้ยชึบชึบชึบเรียบร้อยวู้ฮู้อุ้ย เหลือเลยดังมากครับท่านผู้ชมโอเค ไปนะครับ เราก็ทำการเดินขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ stock room เหมือนเปิดไม่ได้นะครับอ๋อนี่บันไดเขามีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตะกี้เกาแขนนิดนึง โอเคเฮ้ยอันนี้เป็นห้องถ้าจะเป็นห้องของแบรี่เหรอท่านผู้ชม โอเคมีตัวหนังสืออะไรด้วย แต่อะไรสักอย่าง to be นะฮะใครรู้ลองคอมเมนต์มาผมได้โอเคไปครับทำการไต่บันไดขึ้นไปเลย โอเค ไปครับโอเค ไปครับเราก็ทำการไปเลยไปเลยมีซานต้าที่เป็น grandma ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยสงสัย Escape นี่คงเยอะมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้คืออะไร อ๋อเป็น invite friend invite friend เนาะเชิญเพื่อนเข้ามาโอเคทำการโดดไปเลยโดดไปโดดไปชึบชึบนี่มี snowman ด้วยท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยเรามาปิดวาล์วดีกว่าอุ้ย รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นไอหิมะนะครับ ทั้งหมดนี้เลยโอเค แล้วก็ทำการปิดนะครับแล้วก็วิ่งมาปิดอีกอันนึงชึบ ทำการเดินมาเดินมา โดด ปิดวาล์วโอเค ทำการเดินมาเลยชึบไต่ขึ้นไปนะครับตอนนี้เราก็ทำการไต่บันไดขึ้นไป โอเค ชึบกระโดดมาชึบชึบนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็โดดโดด เจอหิมะทุกที่แล้วท่านผู้ชมดูหิมะครับนี่น้องหิมะเรา โอเค ชึบชึบ ชึบ ชึบโอเค ไปครับแล้วก็ทำการไต่มาตรงนี้เลยเต็มวิ่งหุ้ย ผมเจออาใครเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างอุ้ย โอ้โหสวัสดีไปแล้ววิ่งครับจังหวะนี้ครับวิ่งครับวิ่งครับใส่เกียร์หมาแล้ววิ่งกันไปแล้วโอ้โหลมแรงลมหนาวด้วยนะครับตอนนี้ครับไปครับวิ่ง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 โอเค ชึบชึบชึบเอ้ยล่วง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่3 2 1ชึบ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 โอเค ชึบ วิ่งครับกระโดดครับจังหวะนี้ กระโดดครับชึบ spacebar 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 ผ่านแล้วท่านผู้ชมเราก็มาทำการไต่ขึ้นไปเลย นี่โอเค เฮ้ยลมเขียวลมตดปะเนี่ยท่านผู้ชมไม่น่าใช่โอเค ไปครับ เข้ามาเลยนี่เหม็นกันเลยทีเดียวนะฮะลมตะกี้ชึบนี่ เรามา หาตำรวจที่เป็น แฮร์รี่อาเชฟนะครับผมโอเคมาครับหนีตำรวจแฮร์รี่อาเชฟกันเราไปเอา ปืนประจำ escape ของเรากันนะฮะปืนประจำ escape ของเราคือปืนนี้ มา อุ้ยตกใจหมด ไม่โดนหรอกไม่โดน โดนได้แค่รอบเดียวแหละโดนได้แค่รอบเดียวนี่เราจะล่อให้มาติดโต๊ะนะครับท่านผู้ชมตาม step เดิมแล้วมันจะติดนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ยิงนับยิงยิงเรียบร้อยอ้อยหุย ตุ๊กตาลมลุกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม replay ใหม่นะฮะตะกี้ ไปครับต่อมานะฮะเราก็จะต้องทำการกูเข้ามาในห้องรีดผ้าเหรอครับเนี่ย เป็นห้องซักรีดหรือเปล่า โอเคลุดลงไปเลยอู้ วิ่ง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 แนว แนวโอเคหุย บ่อน้ำครับท่านผู้ชม เราอันนี้เป็นbaby robot post อะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวให้คนอ่าน <laughs> มาลองอ่านกันเองนะท่านผู้ชมลองอ่านกันเองเนาะโอเค ไปครับแล้วก็ทำการไป exit กันเลย ขึ้นข้างบนกันเลยครับท่านผู้ชมอุ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นเลเซอร์สีแดงสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 เฮ้ยมีลมพัดด้วยนะท่านผู้ชมลมเป่าลมเป่าหุยเราสามารถทะลุลมเป่าได้ท่านผู้ชมเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับตอนนี้โอเคเขาการรอแล้วก็ลงมาเลยจังหวะนี้นะครับ โอเคต่อมานะฮะเราจะต้องทำการ เดินไปเลยนี่ เดินไปเลยนะครับโอ้เป็นเหมือนจะเป็นโอ้แผ่นใหญ่ๆเหมือนกันนะ เป็นกรงเหล็กใหญ่อยู่กันโอเคไปครับโอเค อุ้ย ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เดี๋ยว ไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์นะครับโอเค ยิงยิงยิง ยิงนะยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงยิงก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันโดนเดี๋ยวผมโดนเดี๋ยว อุ้ยแฮร์รี่โรบอทมาแล้วครับสวัสดีน้องๆผมนี่คือแฮร์รี่โรบอทครับไปครับยิงยิงยิงไว้ยิงยิงเรียบร้อยแตกครับจังหวะนี้อุ้ย เป็นเหมือนสนามฟุตบอลนะครับเนี่ยขนาดใหญ่โอเค นะครับเรามาทำการขึ้นรถประจำของเราดีกว่าเป็นรถสวอชของเราเนี่ย ที่แปลว่าต่อยนะครับวับมาแล้วโอเคนะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม Roblox แบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ เวียนเวียนเวียนเทียนเวียนเทียนท่านผู้ชมครับเวียนเทียนเวียนเทียนเวียน หมุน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  นี่ เรียบร้อยโดนนะครับจังหวะนี้